สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็จะพามาชมเมนูนะครับ ก็หลังจากที่ว่าเราทำงานเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่ว่าเราหุงหาทำกับข้าวกันนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่า น้องๆพี่ๆฐานพรานนะครับ ก็ทำอะไรกินนะครับ หลังจากที่เขา หลังจากที่เขาไปบัตรงานนะครับ หลังจากที่เขาเสร็จงานนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีเมนูเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะนี่ จะ พ่อครัวนะครับพ่อครัว พ่อครัวเขมรนะครับ เพชรหมอผี
ติดตามช่องด้วยนะครับพี่น้อง
นะก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเขาเตรียม เตรียมอะไรตั้งไว้บ้างนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ขั้นต้นก็หั่น หั่น ไอ้ กระเทียมกระเทียมหอมต้นข่าไอ้พริกนะครับ ก็ทุบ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 ใส่ลงไปก่อนนะครับ นี่ใส่ลงไปก่อน เสร็จแล้วก็ แกจะทำเมนู ต้มกะทิปลาโอนะครับต้มกะทิปลาโอนะ นี่ นี่เปิดให้ดูเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ นี่กะทิก็เตรียมมาแล้วนะครับ ข้าวข้าวเราก็หุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หุงด้วยหม้อข้าวสนาม นะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดไอ้ฝานี่ให้ดูอ่านี่สวยไหมครับพี่น้องนี่หุงข้าวด้วยหม้อข้าวสนามนะครับ ขาวจั๊วะเลย นะครับ นี่แกก็ใส่ <coughs> ใส่อะไรนี่ นะ
มะขามเปียก
อ๋อมะขามเปียกนะครับ ใส่มะขามเปียก ก็ก่อไฟตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คอย <coughs> คอยวันคนเดิมนะครับ ไปเอาน้ำนะครับ เดี๋ยวไปหาน้ำก่อนต้องแสวงเครื่องเอาตามภูมิประเทศนะครับ ก็ไปหาบ่อหาอะไรก่อนอเพื่อที่จะมาทำเอามาใส่นะครับ เดี๋ยว standby ก่อนนะครับ
อ้าวน้ำมาแล้วมาแล้ว
อ่านี่ครับพี่น้องมาแล้วน้ำมาแล้วไปหาในป่ามาจากไหนไม่รู้นะครับ ไปนานเลยนะ
รับภารกิจไปหาน้ำอย่างเดียวครับผมผู้ชายคนหล่อ
น่า น่าจะเดินไกลนะครับ นี่ ไปกันสองคนนะหัวหน้าเพชรก็คอยอยู่ได้ใบได้ได้ใบมะกรูดมาด้วย
มากมะกรูด
<laughs> อ่าโอเคนี่ก็อ่าตั้งได้แล้วนะครับ เมื่อน้ำมานะ เมื่อน้ำมาก็
เทเลยใช่ไหม
อ่าเทเลย เทเลยน้ำมาก็ตั้งไฟได้เลยนะครับ นี่ อ่าใส่น้ำนะครับอ่าหลังจากใส่น้ำ อ่าหลังจากนี้ก็เด็ดใบมะกรูดใส่ลงไปนะครับ เมนูนี้ชื่อว่าเมนูต้มกะทิปลาโอนะครับ แซ่บไม่แซ่บไม่รู้ เดี๋ยวลองชิมกันนะครับ นี่ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ นำทีมโดยเพชรหมอผีนี่นะครับ เปิดเครื่องปรุงแล้ว อ่าใส่เกลือลงไปก่อนนะครับ ใส่เกลือก่อน นี่ แจม อ่านี่ก็ที่ว่าทำตั้งไว้แล้วก็มีปลาย่างนะครับปลาย่างจาก เอฟ ซี เหมือนกันของใครนะของพี่กิ๊กเหรอ
อืมพี่กิ๊ก
ของพี่กิ๊กนะครับที่ส่ง
ใส่เคยเข้าไปครับ
ที่ส่งมาให้ผมก็มีพี่แก้วด้วยพี่แก้วก็ส่งมาให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยเอาใส่กะปิลงไปนะครับ
เคยเข้าไป
นี่ก็คอยน้ำเดือดคอยน้ำเดือดก็ใส่ปลาลงไปเดี๋ยวสตอเราก็เผาตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับดูด้านนอกด้านด้านนอกนี่ดูด้านนอกจะดำแบบนี้แต่ด้านในนี่น่ากินมากเลยครับพี่น้องนะก็คอยน้ำเดือดก่อนนะครับ อ่านี่นะครับก็พัดนะครับพัดในการพัดไฟมันติดนะครับก็แสวงเครื่องเอาแสวงเครื่องโดยใช้หักใบไม้มานะครับหักใบไม้มาทำพัดนะครับอ่า โดยเพชรหมอผีนะครับเพชรหมอผีนี่เป็นไงนะครับโพกหัว
ติดตามช่องอาจารย์พิษด้วยนะครับ
นี่โพกหัวแล้วหล่อไหมนะครับหล่อไหมอ่าช่องอาจารย์เพชรหมอผีนะครับนี่ <laughs> มีช่องแล้วด้วยครับพี่น้องอ่าชื่อว่าช่องเพชรหมอผีนะครับแกก็ทำกับข้าวให้กินทุกวันนะครับก็อร่อยอยู่นะครับอร่อยอยู่
ไปแล้ว
อ่าหลังจากนี้ก็ใส่ปลาลงไปครับพี่น้อง ใส่ปลานะครับก็จะเป็นปลาโอนะซื้อมาจากรถรถพุ่มพวงนะครับซื้อมาจากรถพุ่มพวงที่เขาขี่ขายตามหมู่บ้านตามข้างถนนอะไรแบบนี้ครับก็เดินลาดตระเวนมาพอดีก็ได้จังหวะก็ซื้อปลาโอซะเลยนะครับได้กินของสดบ้าง นะ นี่ก็อาจารย์เพชรหมอผีนะครับก็เป็นคนคิดค้นเมนูขึ้นมาว่าต้มกะทิปลาโอนะครับจัดหาน้ำด้วยวันคนเดิม <laughs> เพิ่มเติมความสูงนะครับนี่ นี่ปลาโอนะครับชอปอหนึ่งเหลือเฟือนะครับกินกันอิ่มทุกคนแน่นอนนะก็ทีนี้ก็คอยน้ำเดือดอีกทีคอยปลาสุกแล้วก็เดี๋ยวค่อยค่อยใส่กะทิลงไปนะครับกะทิกล่องหนึ่งนะ นี่ครับพี่น้องไฟกำลังขึ้นดีเลยนี่ครับ กำลังขึ้นเลยไฟ นี่น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับว่าจะอร่อยไหมเมนูของวันนี้นะครับ อ่าทีนี้ก็เดือดปุดๆแล้วนะครับพี่น้อง
นัวเข้าไป
นี่ก็ใส่ชูรสลงไป ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อ
หน่อยเดียว อันนี้ใส่
<laughs> อ่า
นี่จานนี่
ใส่อะไรอีกเพิ่มเติมอ่าใส่มาใส่มา มีอะไรใส่มาให้หมดเลย <laughs> อ่านี่รสดีนะครับอ่าได้แล้ว
เพื่อมันจะออก
อ่าใช่ รสดีต้มยำใช่ไหมนั่นน่ะ
ใช่โอ้น้ำตาลมัน
อืม เอาเท่าที่มีนะครับพี่น้องอ่ามีอะไรก็ใส่ลงไป
น้ำตาลหมดน้ำตาลหมด
นะครับ อ่ามีอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันนี่กระเป๋าลูกนี้นะครับพี่น้องยังจำได้ไหมนะครับที่ผมถ่ายให้พี่น้องดูตอนอาจารย์พิษแกเดินที่ผมเคยบอกว่าแกเหมือนรถ รถพุ่มพวงอะครับ <laughs> เออนี่กระเป๋าลูกนี้อ่าเป็นกระเป๋าเครื่องปรุงครับพี่น้องอืม นี่จะทำได้หมดครับนี่ เดือดแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็มาใส่กะทิกันต่อเดี๋ยว
ใส่กะทิเข้าไปพี่น้อง
อ้าวทีกะทิลงไปเลยนี่ครับ โอ้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยเมื่อใส่กะทิลงไปแล้ว นี่ ทีนี้ก็คอยน้ำเดือดอีกทีหนึ่งแล้วก็ชิม อ่านะครับพี่น้อง
จะทำการ
ทีนี้ก็อ่าเรามาชิมกันดูนะครับว่ารสชาติมันจะออกมาแบบไหนนะครับ อืม อืมหอมครับพี่น้องหอม หอมมากโอ้ยน้ำลายร่วงเลย อืม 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 มีน้ำตาลไหม
อืมอะไรน้ำตาล
นะ ไม่มีนะโอ้ได้ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงอร่อยเลยแต่ก็
ฮะ
ตอนนี้ก็อร่อยแล้ว
เอาเอามา
นะครับเอามีใช่ไหม อ่ามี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 น้ำตาลครับพี่น้องขาดน้ำตาลไปนิดนึง อืม
น้ำตาล
แต่ก็อร่อยแล้วนะครับพี่น้องใส่น้ำตาลครับพี่น้องนี่เทลงมาเลยอ่าใส่อีกใส่อีก อ่าได้พอนะเติมน้ำตาลลงไป อืม อืมเดี๋ยวค่อยมาชิมกันใหม่นะครับ อ่ะมาพี่น้องมาชิมกันใหม่นะครับ เมื่อกี้กาดน้ำตาลไปนะ อุ้ยร้อนมากเลยนั่งข้างกองไฟ
ยก ยกเลยจ้า ใส่ในหลุมนี่แหละ
อืมโอ้ยอร่อยมากครับพี่น้อง อืม นี่หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู อ้าวยกลงจากกองไฟนะครับ อืม โตไปน้องหน้าตาก็อืมจะประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะครับคล้ายๆต้มยำเลย นะ ก็ทำเอาแบบตามมีตามเกิดนะครับพี่น้องแต่รสชาติออกมานี่อร่อยนะครับร่อยจังหู ร่อยสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ สุดยอดนะครับหน้าตาจะออกมาวัดประมาณนี้นะครับก็มาครับพี่น้องมากินข้าวด้วยกันนะครับ นี่ เราก็จะประมาณนี้นะครับนี่แยกย้ายกันด้วยนะ นี่ก็มีหลายอย่างเลยนะครับกับข้าวมีหลายอย่างเลยนะครับมี น้ำพริกแจ่วบองพี่แก้วมีปลาปลาแห้งของพี่ พี่กิ๊กนะครับนี่ก็ได้ดำรงชีพกันในป่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อร่อยมากนะครับอร่อยมากนี่ มากินด้วยกันครับ
ยังไม่กินข้าวแม็ก
นี่
ฮะ
ก็ขอฝากคลิปนี้ตั้งไว้ด้วยนะครับฝากติดตามและเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับกดทับตะไคร้ กดสับตะไคร้นะครับ <laughs> แล้วก็เป็นกำลังใจกันมากๆนะครับอขอฝากคลิปนี้ตั้งไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ